ก็สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ กับผมนะครับ พุทธนะครับจากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด แล้วนะ ก็อ่าวันนี้ก็ค่อนข้างจะเศร้านิดนึงนะครับทุกคนเนื่องจากว่าอ่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับอ่ากับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสิบ เอ้ย ห้าสี่ศูนย์ ของเรานะครับทุกคนเพราะว่าผมจะได้ทำการเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ไปนะครับกับเซิร์ฟเวอร์ ห้าสี่ศูนย์ นะ เพราะว่าไม่ค่อยมีได้มีเวลาเล่นจริงๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับผมก็ส่วน ไอ ดี นี้ผมจะทำยังไงก็ผมจะแจกนะครับทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะผมจะแจกนะไม่รู้ว่าจะมีคนอยากได้ไหมนะตัวก็อ่า <laughs> เป็นประมาณนี้นะก็ตัวก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับสำหรับอ่า ไอ ดี นี้นะก็อันดับก็ไม่ได้ห่างนะไม่ได้ห่างก็ไอ้นี่ละ
Okay.
สองร้อยหกสิบแปด นะวันนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับก็ถ้าเล่นวันนี้ไปก็น่าจะอ่าได้อยู่นะทุกคนเออก็ได้อยู่น่าจะติด top ร้อยได้อยู่นะเออถ้าใครเอาไปเล่นนะก็ใครที่อาจจะถามว่าเซิร์ฟนี้นะครับว่าอ่าจะทำกิจกรรมยังไงนะวงล้อแจกหรือเปล่าไม่ได้อ่าใช้วงล้อแจกนะทุกคนอ่าใครที่อยากได้ ไอ ดี นี้นะทุกคนเอาอันนี้ปะใช่ดิปึ๊บปึ๊บอ่าทำไมมัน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 ไม่ขึ้นอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะก็ขอบวกใหม่ก่อนนะปึ๊บนี่นะครับทุกคนก็ให้ทุกคนเข้ามาในกลุ่มนะครับนี่กลุ่ม One Punch Man The Strongest นะพูดคุยไทยอเมริกา Japan นะครับทุกคนลิงก์ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็อาจะทิ้งลิงก์ไว้นะเออผมทิ้งลิงก์ไว้ทุกทุกคลิปอยู่แล้วนะเออแล้วทุกคนก็จะอ่ามาหานะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่ได้โพสต์นะครับหลังจากคลิปนี้ลงไปก็อ่าผมจะโพสต์นะครับโพสต์อ่าแจกรหัสนะครับแจกรหัสอ่าน่าจะผมจะปักหมุดไว้นะทุกคนกดเข้ามาแล้วก็น่าจะเห็นเลยนะครับทุกคนอ่าแล้วก็ให้ทุกคนกดเข้าไปนะอันนี้เป็นอ่าการสมมุติเฉยๆนะครับทุกคนเป็นการสมมุตินะเออนี่อันนี้โพสต์ใครเนี่ยก็อ่าไม่รู้เหมือนกันนะโพสต์ใครนะให้ทุกคนมาแสดงความคิดเห็นนะครับทุกคนบอกว่าผมมาจาก YouTube เอ้ยผมมาจาก YouTube ครับพิมพ์อ่าพิมพ์ตามนี้นะผมมาจาก YouTube ครับ นะ ตามนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เหตุพิมพ์เอ้า อะไรวะเนี่ย กด enter แล้วมันไปเลยนะ เออ ผมมาจาก YouTube ครับ แล้วก็อ่าบอกเหตุผลนะครับว่าอ่าทุกคนอยากได้เพราะอะไรนะครับ ไม่เอาแบบ ผมไม่มีรหัสเล่นแล้วพี่อะไรแบบนี้นะ ไม่ไม่เอาแบบนี้นะ ขอเหตุผลจริง ๆ นะครับ ว่าเออทำไมถึงอยากได้นะครับ อยากได้เพราะกาโร่มันเท่อยากได้เพราะอ่าผมไม่ผมอยากเล่นโกเกสึอยากเล่นกาโร่อะไรก็ว่าไปนะครับ ทุกคนแบบเอออยากได้แบบอยากได้ เพราะ เอาเพราะ กาโร่ มัน เท่อะไรแบบนี้ก็ได้นะ เออ ก็แบบนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนพิมพ์มาเลยนะ อืมสำหรับ โค้ดที่ผมจะประกาศแจกนะ อืมก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากอ่าจะได้ ไอ ดี นี้ไปนะครับ ทุกคนก็อ่านอกเรื่องกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า กับวันที่ เจ็ด วันสุดท้ายแล้วนะทุกคนเออปะ ก็เข้ามาผมก็จะมาเข้ามารับจมนะจมย่อมาจากจดหมายนะครับ ทุกคนได้ของฟ้าด้วย ได้โจมตี เอส พี เปอร์เซ็นต์นะก็ค่อนข้างที่จะดีนะเนี่ย แล้วก็รับรับ รับรับของให้หมดนะ เออ แล้วก็วันที่วันที่เจ็ดนะครับทุกคนเราก็จะได้บรลอสนะเออบรลอส นี่อ้าวมันไม่ขึ้นมาเลยเหรอ อ้าวบรโรโรลอสนี่ ได้เป็นบรลอสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน นี่นะ แล้วก็ไม่มี ไม่มี แล้วก็ไม่มี ไม่มีอะไร เรามีตัวแดงอยู่สองใบเองเหรอปึ๊บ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 เราก็จะมารับตรงนี้นะตรงนี้อ่าทุกคนอย่าลืมมาเล่นนะ ตรงนี้นะนี่ แล้วก็กดเข้ามา กดฟรีหนึ่งครั้งนะทุกคนตรงนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะ ใครที่ได้ไอดีนี้ไปก็มาเล่นตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ผมไม่มีเวลาเล่นนะเนี่ย มาเล่นตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ายังผ่านด่านไปได้อีกนะ ตรงนี้นะ อ่าไปเราก็ไปรับทั้งหมดนะ ตรงนี้ก็ให้ทุกคนเล่นเหมือนกันนะ เล่นเหมือนกันจัดทีม จัดทีมที่ดีที่สุดนะ แล้วก็ กดเล่นเลยนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาเล่นนะครับ ไปเราก็กดไปเลยทั้งสี่อันนะ โอเค ทุกคนหลังจากกดตรงนั้นเสร็จนะเออตรงนี้เราเขามีให้ให้รับ เราก็ไม่ได้รับนะ เราก็มารับ ปึ๊บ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 โอเค อ่าเราก็มาอ่าฝึก เสียดเหมือนเดิมนะทุกคนก็ฝึกเป็นบอลทองแล้วกันนะ แล้วก็น่าจะฝึกเป็นโกเกสึเหมือนเดิมนะครับทุกคนเออไป อืมครั้งแรกไม่เคยจะได้เศษกับเขาเลย โอ้ครั้งที่สองก็ยังไม่ได้ โอเคครั้งที่สามได้เศษหนึ่งนะ ต้องกดเพชรอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อเอาสองเศษนะถ้าไม่ได้ก็ไม่กดแล้วนะ โอเครู้รู้เรื่อง รู้เรื่องเลยมามากดแลบวิจัยเลยนะกดทะลวงไปเลยทุกคน กดหมัดทะลวงไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อ่ะ แล้วก็มาที่สำรวจนะ ผมก็จะมาท้าสู้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก่อน ก็ให้อ่า เผาพลังงานก่อนนะครับ เผาพลังงานก่อน เฮ้ย เริ่มมาจาก ครั้งแรกเลยแล้วกันไป อ่า ทุกคนก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ฟาร์มก็ เดี๋ยวแค่ไอ้นี่แหละ เราลองต่อสู้ไปนะว่าเราจะได้สามดาวไหมนะสำหรับอ่า Hammerhead นะ ปกติน่าจะไม่ได้นะ เออ ปกตินะ เอ้ย นี่มันไม่ ไม่ใช่ทีมไอ้นี่นี่หว่า มันเป็นทีมพลัง อ่า ยังไงดี แบบนี้เหรอ นี่ มา ก็ อ่า คลิปสำหรับคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทุกคนก็ยังอาจจะยัง ทำอยู่นะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะดูหรือเปล่านะ แต่ผมอาจจะทำเป็นคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเซิร์ฟเวอร์ อ่า จีนย่อนะครับ มีคนจะดูไหมสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ เออ ผมก็มีแผนจะไป อ่า ลงเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับ เพราะว่า ผมจะไป เล่น เออ ไปลองดูน้องทัศนะ น้องทัศซึมากิร่าง ยู อาร์ นะครับ ทุกคน เพราะว่ามันจะมีให้ให้เล่นฟรีอยู่ใช่ไหม ผมก็กะว่าจะเข้าไปลองเล่นดูนะสำหรับน้องทัศ ยู อาร์ นะ เออ แล้วผมก็จะเอามาทำคลิปให้ดูนะทุกคนสำหรับน้องทัศระดับ ยู อาร์ ของเรานะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะดูไหมนะ เออ ก็จะลองดูนะครับ เออ คลิกไป คลิกไป ถ้าผลตอบรับดีก็เดี๋ยวมาทำเรื่อยๆนะสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน อ่า เซิร์ฟเวอร์ ญี่ปุ่น เอ้ย เซิร์ฟเวอร์จีนย่อดิ เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นที่ไหนล่ะ เออ ถ้า ยังมีคนดูนะ ถึงหลักพันนะครับ ก็จะเข้ามาทำให้ดูนะ โอ้โห ไม่ได้สามดาวนะ เกินไปว่ะ ปรับ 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 ฮัลโหลเคกไป โอเค รู้ รู้เรื่อง อืม ลองเปลี่ยนดูนะทุกคน ลองเปลี่ยนเป็นแบบนี้ดู เอาโกเกสึมารับดูนะ เพราะว่าโกเกสึมันถึกนะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ แล้วก็กดไป โอเค ตรงนี้ค่อยมาฟาร์มนะครับ น่าจะนานอยู่นะ น่าจะนาน ใครได้ อ่า รหัสไปก็ มาฟาร์มได้นะ ตรงนี้นะ ผมยัง ผมจะไม่ เอ้ย ผมจะยังไม่ฟาร์มนะครับทุกคน สำหรับ อ่า ตรงนั้นนะ อืม ก็ อ่ะ มันมี มันมีตรงไหนนะ กาโร่เลยหรอ ขอเข้ากิวหน่อย แกเบื่อ ขอเข้ากิวหน่อย ก็ผมไม่ได้จะเล่นเซิร์ฟนี้แล้วนะ ก็ ยัง ยัง ยังอยากจะเข้ากิวนี้หรือเปล่า <laughs> เออ ยังอยากจะเข้ากิวนี้หรือเปล่า มีสี่นะ ปึ๊บ แล้วก็มารับพลังงาน รับอันนี้ไป ครับ ครับ อ๋อ ยัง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 ตรงนี้นะ ลานประลองนะครับทุกคน ก็วันนี้สอบขึ้นแรงโกรนะครับ แล้วก็มาเราก็มาทำการสอบกันเลย จะสอบตกหรือสอบผ่าน น่าจะสอบผ่านนะ เพราะว่า มันก็ไม่ไม่ ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก ตั้งแต่มีโซนิกมาไม่ยากเลย ตอนไม่มีโซนิกอ่ะ ตอนไม่มีตัวดีๆ ตอนนั้นอ่ะ ที่เขาแจกอ่ะ อยู่ในตู้บอกเลยว่ายากมากนะ ตรงนี้ต้องปั้นหน้ากากหวานมานะ เพื่อสับตอนภูริอ่ะเออ สมัยนั้นคือผ่านยากมากนะ ตรงนี้นะสำหรับสายฟรีทั้งหลายนะ เออ โซนิกอ้าว โซนิกยังไม่ได้ปาดเลยเฮ้ย ไป คนสอบ ผ่านฟูบุกิไปแล้วนะ เออ ผ่าน ผ่านคุณครูฟูบุกิไปแล้วนะ ก็ต่อไปเป็นคุณครูสเนกสเนกเจกสแน็คแจ็ค ไปโซนิกฝั่งสีเงาไปลูก เอายัง ปึ๊บ เออ เราก็ ผ่านคุณครูทั้งสามคนมาแล้วนะ เออสามท่านมาแล้วนะ เออ แล้วก็ ไปกันเลยทุกคน กดสิบครั้งเหมือนเดิมนะ ไป อ่าทุกคนก็กดครบสิบครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็ได้เศษ ระดับ เอส เอส อาร์ มานะดูมามาหาตัวแดงไม่มีเลยเหรอ ไม่มีให้ไม่มีไม่มีให้รับเลยเหรอตรงนี้ มามาดูตรงนี้ละกัน ปึ๊บ ไหนเอ่ย โอ้มีแค่ตัวดำอุ้ยมีตัวแดงหนึ่งใบปึ๊บห้าใบแล้วทุกคน ก็มีตัวดำสองใบ ตัวแดงตรงนี้อีกหนึ่งใบหกใบ แล้วก็ตัวดำมีเจ็ดใบนะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค แล้วก็ผมก็ขอเผาพลังงานก่อนนะทุกคนเผาพลังงานเพื่อ อัพตัวละครนะครับ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ อ่าทุกคนก็หลังจากผมก็ไปฟาร์มสิทธิ์มาแทบจะหมดทุกอย่างแล้วนะเออใน ไอ ดี นะก็ ยังพลังงานยังเหลือพลังงานเหมือนเดิม นี่เราก็กดห้าสิบเพชรไปเลยนะเพื่อจะให้มัน ทำกรอบม่วงได้หนึ่งตัวนะ กดห้าสิบเพชรก็ตกที่หนึ่งร้อยนะปึ๊บ ปึ๊บโอเค ได้หนึ่งม่วงมาเอ้ยได้อ่า ตัวที่กรอบม่วงมาอีกหนึ่งตัวนะทุกคนเออ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละทุกคนสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม One Punch Man The Strongest นะกับวันที่เจ็ดนะครับก็มา แน่นอนปิดฉากด้วยการสุ่มอยู่ละสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดไป เฮ้ย เฮ้ย กระตุกนะ รู้สึกมันกระตุกนะ กระตุกแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ไม่ได้มี โอเค ไป ขอกดเพชรเลยนะสาม สามใบนะครับ แน่นอนว่ายังไง เอส เอส อาร์ ก็ออกอยู่แล้วนะสำหรับดวง Easy นะ กระตุกแบบนี้มาแน่นอนปับ เออ นี่กำลังทดสอบความสามารถในการต่อสู้แบบ เอ ไอ จี โฟร์ ครับผม เพิ่มอีกหนึ่งตัวเข้าไปก่อนที่จะแจก ตัวตีบอส ป้าถูเอ้ย ตัวตั้งเยอะตั้งแยะ เอา จี โฟร์ มาทำไมล่ะ ดวงเหมือนจะดวงถูกสตาร์กับ เอส เอส อาร์ นะ แต่แม่ง เอส เอส อาร์ ตัวข้างบนทำไมไม่ออกให้อ่าก่อนที่จะแจกล่ะเฮ้ย เออ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็ ไอ ดี นี้จะแจกนะ แล้วก็อ่า สำหรับคลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมก็ อ๋อ คลิป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมก็ยังจะทำนะครับ แต่ว่าจะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนย่อแทนนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนดูไหมนะ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคน ก็อ่าถ้าอยากดูผมก็จะมาทำให้ดูนะ เออ เปลี่ยนบรรยากาศไปเซิร์ฟจีนย่อกันบ้างนะทุกคน เพราะว่ามันมีตัวละครใหม่ๆ ตัวละครอะไรก็จะทำการรีวิวได้ไงในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ ก็ไม่ได้เล่นแบบจริงๆจังๆนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ แค่อ่าไปทำคลิปอ่าสำหรับตัวใหม่ๆนะครับ เออ ตัวใหม่ๆนะ มัน อ่า มีตัวใหม่เข้ามาเราก็จะได้เห็นก่อนใครไงเอสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะ เพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะจีนย่อขึ้นชื่อกับคำว่าเติมเติมเยอะมากนะจีนย่อนะ วันแรกนี่โอ้โหเขาอัดเยอะมากนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกคนก็อ่าไหนปุ๊บ อ่า อย่าลืมนะครับสำหรับอ่า การกิจกรรมแจก ไอ ดี นะครับทุกคนก็กดเข้ามาได้นะครับ ลิงก์ก็ทิ้งไว้ข้างล่างแล้วนะ ผมก็อ่าจะปักหมุดไว้นะครับสำหรับอ่าที่จะแจกนะครับ ก็ตอนนี้สมาชิกมีแค่ สี่สิบสาม คนนะก็ไม่ได้อ่าเปิด เปิดเผยเปิดผู้เอ้ยอะไรนะเขาเรียกว่าโปรโมทเลยนะเออก็เพราะว่าโปรโมทไปก็ไม่มีคนเข้านะครับ ก็ ผมก็เลยไม่ได้โปรโมทเลยนะเออสำหรับอ่า เพจนะครับเอ้ยไม่ใช่เพจดีกลุ่มนะครับ กลุ่มพูดคุยนะเออก็พูดคุยแล้วก็สามารถโพสต์ขายได้นะครับผักขายได้นะสำหรับทุกเกมนะครับ ทุกเกมก็ได้นะไม่ไม่ไม่เน้นแค่ One Punch Man เอ้ย One Punch Man นะ อาร์ โอ วี อะไรก็ได้นะ แต่ว่าระมัดระวังกันหน่อยนะครับ เพราะว่า อาร์ โอ วี ผมไม่ได้รับกลางนะครับ ผมรับกลางแค่ One Punch Man เกมเดียวนะครับทุกคนเพราะว่า One Punch เอ้ย อาร์ โอ วี มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะที่ผมยังไม่เข้าใจนะครับทุกคนเออสำหรับเกมอื่นนะก็ ขอรับกลางแค่ One Punch Man นะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อ แล้วก็อ่าผมไม่ได้สุ่มนะครับ ผมไม่ได้สุ่มอ่าอาหารนะครับ ผมจะไป อ่าวันนี้นะครับ วันนี้ตอนทุ่มครึ่งนะครับ ผมจะมาอ่านคอมเมนต์นะครับทุกคนเออว่าทุกคนคอมเมนต์กันยังไงนะ อ่านคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ที่ผมถูกใจผมจะให้ไปเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ไม่มีคำว่าดวงนะครับ เออ คอมเมนต์ตลกก็ได้นะ แบบอยากได้เพราะอะไรอะไรอะไรเออขอ อ่านี่แหละความคิดสร้างสรรค์นะทุกคนเออแล้วแต่แต่ละคนนะ อืมก็สำหรับคลิปนี้ก็อ่าไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ตั้งใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน bye bye ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคน bye bye